พวกมันไม่รู้เลยว่ามีภัยอันตราย
เสียงแบบ โคตร เสพ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มีพากย์ไทยแล้วเหรอ เฮ้ย พี่โอ คนนี้เขาพากย์ไอ้นี่นี่หว่าไอ้เหี้ยอะไรวะใน The Boys อะกูทนไม่ไหวแล้วที่จะพร้อมฟัง มี track เสียงภาษาไทย ไอ้สัตว์มี track เสียงภาษาไทย
อ้อมฟอสฟอเรสที่แสนสวยที่ที่เหล่าสรรพสัตว์ได้พักผ่อนผืนหญ้าเขียวชอุ่มสุดขจีทว่าลึกเข้าไปในป่าพวกมันไม่รู้เลยว่ามีภัยอันตรายตัวก็ใหญ่เกินกว่าจะอุดอู้อยู่ในจอ4 ต่อ 3อีกด้วยนะรู้ไว้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฉันชื่อแฮงค์ฮอเวลสุดยอดนักล่าผู้เก่งกาจเหยื่อที่ฉันโปรดปรานที่สุดก็คือน้องตาย
What the fuck? What the fuck is this sound? That's a sexy voice. เสียงแบบ โคตร ใส่เกินคาดว่าเฮียกูไม่รู้ว่ามันจะมาขนาดนี้ หายใจดีๆหายใจดีๆทุกคน ทุกคนหายใจดีๆ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอก นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งของเกม ที่จริงไอ้วิ่งไล่น้องๆนี่แหละโคตรมันแถมยังทำให้รสชาติของพวกมันยิ่ง หวานอร่อยล่ะ
เสียงโคตรดีไอ้เหี้ยชอบ
ที่จริงให้ฉันได้หม่ำบั้นนุ่มๆใหญ่ๆของแกเป็นการเรียกน้ำย่อยกัน
กูย้อนกลับมาดูก็ เซ็กซี่ชิบหายเลย ไอ้เหี้ย ดู เขาในเนี้ยเขาไม่ว่า Noble ให้นะ แต่ในภาพโปรโมทตุ๊กตาแม่งมีเรียกว่า2 จุด ในนี้ไม่มี เหมือนทำให้เด็กดูอะ <laughs> แต่ก็รู้อยู่ว่าลูกค้าไม่ใช่เด็กเหี้ย <laughs> โอ้ my god แล้วเรื่องนักพากย์มาดีด้วยไอ้เหี้ย อย่างแจม
คุณพูดว่า บั้นเหรอ
เฮ้ยเสียงคนนี้ก็ดีนะ
คุณอยากจะลองหม่ำบั้นผมเหรอ
ชอบ เอ้ยอยากรู้ว่ามันมีตอนเต็มหรือเปล่าจะมีมากกว่านี้ใช่ไหม มันมี continue ปะแต่อันนั้นมันเหมือนทำมาแค่ปั่นอะไม่แน่ใจมันจะมีต่อไหมถ้ามีต่อก็ อยากได้น้ำภาคแบบนี้นะ เลือกของมาดีมากของโคตรดีไอ้เหี้ยกูอย่างชอบอ่ะภาคเสียงออกมาดีมากเลย
หลังจากได้พบกับเจ้าใต้ปริศนาโลกของแฮงฮาว
ใครบีบวะ <laughs> What?
เวลก็กลับหัวกลับหางไปหมด บิลลี่บันส์นี่มันเป็นใครกันนะ แล้วบันคืออะไรกันล่ะ
บิลลี่บันนี่มันเป็นใครกันนะ
แหงจะ
แล้วบันคือ <laughs> What?
เผชิญหน้ากับคำถามที่ท้าทายความง่ายของการมีตัวตน ตอนหน้าพบกับหางหาเวลในบันส์ฮันติงจุดจบท้าทายความง่ายของการมีตัวตน ตอนหน้าพบกับหางหาเวลใน
ไอ้เคียนี่อะไรเนี่ยนี่ตอนต่อไปจริง <laughs> ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
บันส์ฮันติงจุดจบ
มี fan service จัดเต็ม อย่าลืมติดตามกันนะครับ
คือมันจะมีต่อจริงปะหรือมันแค่เป็นหมายถึง service ที่มันอยู่ในช่อง มันจะมีต่อใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ตามอะไรเลยนะ แค่แบบเออการ์ตูนมันน่ารักดี ไม่ได้ตามข่าวไม่ได้ตามอะไรเลย แต่ก็แบบตามดูแอนิเมชันก็อยู่มันน่ารักดี แต่ถ้ามาก็พร้อมจะสนับสนุนนะ ไอ้เชี่ยกูรู้สึกแย่เลยกูไม่ได้ซื้อตุ๊กตา ไอ้สัตว์กูอยากได้ โอ้โหเหี้ยกูอยากจะได้ตุ๊กตาแฮงขึ้นมาเลยเหี้ยคือของดีเกิน กราบไอ้สัตว์เรื่องนักพากย์มาดีมาก ผ่านครับ ชอบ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  จากใจเก furry ตัวเป้งๆชอบครับ <laughs> กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย